สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชม Lansen C นะครับเก๋าโชว์ของนะซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่า เขาชื่อไอ้จอร์ดนะ <laughs> ผมขออนุญาตเรียกว่าจอร์ดแล้วกันนะแหมจะอะไรขนาดนั้นนะมากับรถ MT ครับรถกลาง tier 8 พรีเมียมของสวีเดนนะ Lansen C มากับเพื่อนด้วยในเกมนี้นะแอสตันเล็กนะซึ่งอยู่ในห้อง tier 9นะครับมี tier 8 กับ tier 9อยู่ใน map เหมืองเกิดทั้งฝั่งเหนือฮะแล้วก็จอร์ดนี่วิ่งเข้ามาลายหนึ่งครับทะลุมากับเพื่อนในทีมนะครับเป็น Black Bulldog นะฮะ มาตรงนี้ครับเห็น T34 ซึ่งคันนี้เป้าใหญ่มากนะใช้เวลาเล็งนิดนึงแล้วซัดเข้าไปว้าวครับ นัดแรกว้าวครับแม่ อ่ะเอาใหม่ครับเป้าใหญ่ๆเล็งนานๆแล้วก็ ซัดเข้าไปอีกนัดหนึ่งครับได้มา302นะครับ damage เฉลี่ยตอนนั้นค่อนข้างดีนะแต่ว่าเนี่ยเป้ามันจะใหญ่ใหญ่เลยแหละ ขนาดเล็งดีๆแล้วก็ยังใหญ่นะครับซัดนัดที่2ไป324ครับแล้วก็ VK 100ครับด้านข้างเหนาะซัดเข้าไปเต็มๆ326ครับตรงนี้ กินนิ่มครับไฟไม่ติดครับมีคนมองให้ด้วยนะเราก็สไนไปชิวๆเลยนะครับเห็นหัวของ T34 อยู่ดูซิว่าจะคมแค่ไหนไม่โดนนะ ยังคมไม่พอครับ แล้วเพื่อนแอสตันก็ไปเล่นด้านบนเขานะ ส่วนจอร์ดก็มาเล่น ยิงท้ายยิงข้างตรงนี้แหละนะ ซึ่ง Heavy Tank ในเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับด้านบนเห็นเป็น T92 ครับล็อกเป้ายิงแล้วไม่โดนครับแม่เขาดึงรถถอยกลับไปนะ โหลดใหม่ครับ มองเหมือนเห็นแล้วก็เห็นจริงๆด้วยนะยิงไม่โดนนะครับลูกกระสุนวิ่งค่อนข้างช้าจอร์ดนี่เอา ลูก AP ปกติมาล้วนๆนะครับลูกทองไม่ใช้ครับยิงท้ายของ VK 100ไป379ครับ ติดลูก HE มาอีกนิดหน่อยครับ5นัดครับนอกนั้นลูก AP ปกติครับเห็น EMU 2ครับเล้งแล้วก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับ313ได้แทร็กด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้สกอร์ 0-2 นะโดนตามอยู่ครับคือด้านบนเนี่ยเป็นของเขาแล้วนะ ยึดเขาเขา ฝั่งศัตรูนี่เขายึดเขาได้นะครับแล้ว VK 100ถอยออกมาเห็นครับซัดเข้าไป314ครับ ถ้าแบบนี้ก็สบายครับ ล้อโหลดแล้วก็ซัดครับนั่นแหละฮะ284ครับ ได้เรื่อยๆแบบนี้ได้เรื่อยๆแล้วไม่ยอมหนีด้วยเรียบร้อยแน่นอนนะครับเก็บไปครับ1คิวแรก ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับ Emil 2 แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นลูเวอร์ครับอ้าวมีคนเห็นครับเป็นการ์ดครับหรือว่าองคลักษ์นั่นเองซัดเข้าไป278ด้านบนครับ Standard B ครับตั้งเป้ารอเลยโอ้โหโดนเข้ามา400เลยนะโดนเข้ามา400หนักๆไว้ครับจอนี้ต้องถอยรูดลงน้ำเลยนะ เอาใหม่ครับ คือไป snap ไปอะไรไม่ได้คันนี้มันเป้ามันใหญ่จริงนะแล้วก็ระยะขนาดนี้ด้วยไกลนะไกลมากเลย400กว่านะครับเกือบ500ต้องใช้เวลาเล็งนะต้องใช้เวลาเล็งเลยไม่งั้นมันเป๋มันเบี้ยวอ้าวแล้วเห็นครับจอร์จเห็น KV4 ครับด้านข้างเผลอๆซัดเข้าไปไม่ได้ damage ครับขึ้น critical damage แค่นั้นนะครับเล็งหัวครับซัดเข้าไปใหม่ครับ327ครับ มา เริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็สกอร์ก็เริ่มตามมาแล้วนะครับลูเวอร์ครับด้านข้างซัดเข้าไป310ครับ แม่ซัดรัวๆครับตรงนี้ ด้านบน Standard B ไม่ได้แล้วครับดึงรถมาเอา KV4 นี่แหละ นิ่มๆนะ KV4 นิ่งมากเลยเหมือน AFK นะ เหมือนจะ AFK หรือเปล่านะฮะ นิ่งจริงๆนะน่าจะ AFK นะอย่างนี้จอร์ดบอกสบายครับจอร์ดยิ้มเลยฮะ ซัดกันรัวๆครับนัดละ300กว่า300กว่านะฮะ อีกสักนัดหนึ่งน่าจะร่วงนะสำหรับ KV4 นะครับ อ่ะเพื่อนเก็บเพื่อนไม่เก็บนะเพื่อนเหลือไว้ให้นิดหนึ่งนะครับ เสร็จจอร์ดนะจอร์ดเก็บไป2 kill แล้วนะครับแล้วก็เห็นท้ายงามๆของลูเวอร์แล้วก็3 kill ไปครับนิ่มๆเลยฮะทำให้ตอนนี้สกอร์ขึ้นไป8-4เลยนะฮะ ใกล้ๆทางซ้ายมือยังมีกาดอยู่นะยังมีกาดอยู่นะครับอ่ะเจอแล้ว ครับ เล็งแบบ เกือบไปเกือบไม่ทันนะเกือบไม่ทันนะจอร์ดเกือบไม่ทันนะได้มาอีก332แล้วก็ อยู่ไหนอ่ะเจอแล้วนะฮะ แม่กาดก็นิ่งดีจริงๆนะเก็บแบบนิ่มๆเลยกินนิ่มในงานนี้กินนิ่มครับ ทะลุขึ้นมาแล้วครับ ด้านบน last spot นี่จะเป็นสกอร์เปียนจีนะฮะ จอร์จค่อยๆขึ้นมาครับแต่ว่าทางซ้ายครับ เห็นเป็น T28 Prototype ครับซึ่งจะตายอยู่แล้วกินนิ่มอีกแล้วจอร์จแม่ ลาดไป2นะครับ เป็น5 kill แล้วตอนนี้แล้วก็แอสตันเล็กครับ เห็นหัวโตโตก็ซัดเข้าไป6 kill ครับกินนิ่มอีกแล้วครับ ต้องบอกเลยว่า งานนี้จอร์จกินนิ่มครับ6 kill ชิวๆไป2คันสุดท้ายครับ T77 แล้วก็ T10 นะครับ ความไวนี่ไวอยู่แล้วแล้วจอร์จก็ใส่เทอร์โบมาด้วยนะครับงานนี้วิ่งกันปุ๊ดป๊าดน่าดูนะครับวิ่งแข่งกับ LT ได้เลย นะ LT นี่หนีไม่ออกนะแม่ ได้อีกสักนัดหนึ่งก็จะแจ่มมากอ่ะไปแล้วครับ T77 เหลือคันสุดท้ายครับ T10 ครับ ยังมี HP เหลือให้ยิงอยู่เนี่ยนะฮะ เป้าบานๆขนาดนี้ยิงเข้าไปก็ปลิวไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ดินกระจายเลย แต่เรามีความเร็วอยู่นะครับ พุ่งทะยาน T10 ไม่หันด้วยไม่มองด้วยเข้าเลยครับ แล้วก็1นัดเข้าไปครับ345ครับ ขออีกสักนัดหนึ่งขออีกสักนัดหนึ่งทันไหมจอร์จจอร์จทันไหมจอร์จจอร์จจอร์จเรียบร้อยครับจอร์จจอมลาดนะ7 kill ไปครับจอร์จแม่ยกปืนเลยทีเดียว บอกเลยครับว่างานนี้จอร์จเกิดเลยนะแม่ชื่อในเกมก็จอร์จนะจอร์จ underscore คาร์ดินอฟนะ M แตกไปครับ 8 Tanker นะครับ High Caliber ด้วยนะครับปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun อย่างแน่นอน kill มากกว่า 6 คัน หรือ kill เท่ากับ 6 คันก็จะได้ Top Gun แน่นอนนะครับได้เงินมา 150,000ครับประสบการณ์ 5,756 นะครับ ยิงไปทั้งหมด 5,892 นะ7 kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆนี่ 1,705 เลยนะครับสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคันนี้รู้สึกว่าตอนนี้เป้าจะใหญ่ใหญ่จริงๆนะเล็งสุดแล้วก็ยังใหญ่อยู่นะแต่ว่าถ้าไม่เล็งนี่แย่เลยนะปลิวไปไหนก็ไม่รู้ต้องเล็งจริงๆนะครับยิงไปทั้งหมด 30 นัดเข้าเป้า 24 เจาะเกราะ 23 นะครับ damage รวม 5,800 แล้วก็มี assist อีก 376 นะเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 3,200 เท่านั้นนะแล้วก็ค่ากระสุนก็ถูกมากฮะ 17,000 เท่านั้นเพราะว่าจอร์จนี่ใช้ลูก AP ปกติล้วนๆนะครับลูกทองไม่ได้เอาไปเลยนะฮะได้เงินมาหน่อๆเลยครับ 130,000นะเกือบ 140,000 เลยแม่เป็นเกมที่สนุกดีนะครับจอร์จเท่าที่เห็นนี่ใส่เทอร์โบมาด้วยนะฮะวิ่งปุ๊ดปาร์ตเลยนะมีเทอร์โบมีพัดลมนะครับโหลดเร็ว คันนี้นี่ถ้าจะเล่นต้องใจเย็นนะ snap ไม่ได้จริงๆนะมันเป้ามันใหญ่ใหญ่มากจริงนะแต่ก่อนนี่ก็คือมันใหญ่ตั้งแต่แต่ก่อนแล้วนะแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไป snap สู้ใครไม่ค่อย work นะนอกจากว่าถ้ามันจะใกล้ๆจริงๆเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่าในเกมนี้นี่จอร์จเล่นระยะแบบ400 500ก็มีนะยิงแต่ว่า หลายๆคันก็ยังแบบว่าจอดนิ่งๆให้ยิงก็มีหลายคันอยู่นะแต่ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะสนุกมากๆนะขอบคุณ ไอ้จอร์จด้วยนะ <laughs> ขอบคุณจอร์จด้วยนะสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ